ค่ะ คือ แปลกแต่เขาพยายามให้หนูมา เอานี่อ่ะ นี่คือ สแกนจากเครื่องนี้เลยมันประมาณ70 วิ ประมาณนั้น เนี่ยนะคะ ถ้าสแกนจากเครื่องนี้ เนี่ยนะคะ ค่าเติม2,000เนี่ยก็ผู้ส่งให้หัวหน้าเขาแล้วเขา ก็บอกว่าประมาณว่า เอาเป็นปริ้นใบเสร็จก่อนเขารู้อะว่า เนี่ย
อ๋อมานี่
สมมติว่าเอากดหนึ่ง
อ๋อนี่คือที่เขาจะเอามันจะเป็นปริ้นอย่างนี้อ๋อ
นี่ ใช่ปริ้นออกมา ปริ้นออกมาเพื่อเขาจะถ่ายรูปส่งให้ เขาอ้าง
เขาก็จะไปสแกน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไงอีก ไปเลย
ก็คือเขาก็ เหมือน หนูก็คิดนะพี่ว่ามันก็แปลกๆ
อ่า
แต่หนูว่าไม่ได้สังเกตว่าทะเบียนรถเขาไม่ได้ติด
อ๋อตอนแรกเราไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่ได้สังเกตค่ะเพราะกะนั้นก็คือมีพนักงาน3 คนนั่นแหละอีกคนหนึ่งไปกินข้าวอีกคนหนึ่งคือลูกค้ากินข้าวรอค่ะเขาแล้วอีกคนหนึ่งคือเข้าห้องน้ำ
พอเติมเสร็จก็ไปเลย
ตอนนี้หนูก็เลยเรียกช่างมาช่วย เติมเสร็จก็ไป
ต่อละ อ๋อ
สแกนจากเครื่อง เขาก็
ไหนสักปริ้นแบบไหนนะ
ทำเป็นโทรหาหัวหน้าเขาโทรหาโอนตังให้หน่อยครับผมเติม ตาอี
แบบนึง
คนอยู่แล้ว
พยายามที่จะชวนเราคุย
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบทำหน้าแบบเซ็งแบบรอนานอะไรเงี้ยเวลาหมดประมาณ3 รอบนะใช่ค่ะหมด 3 รอบก็
อ๋อ แล้วยังไงเขาขับปื๊ดออกไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ช่วงหนูลูกค้าเข้าหนูก็แงะไปมองลูกค้าคันนี้เคียงแรงๆเลยค่ะ พุ่งไปเลยแล้วก็ ช่างก็อยู่ตรงนี้พอดีหนูก็เลยตะโกนบอกช่าง
ก็ไม่ทันแล้ว แล้วได้ขับรถตามไหม
พี่จะขับตามเองวันนั้นน่ะสตาร์ทรถแล้ว แต่มันจะไอ้รถติดรถไอ้ปูนไง ฉะนั้นเราขอความช่วยเหลือคนที่วิ่ง
ให้เราไม่ค่อยสงสัยอย่างเงี้ย เหมือนเราละสายตาอยู่นิดแป๊บเดียวจริงๆพี่กระชากรถไปเลย
เออปุ๊บเอาเลยใช่ไหม
ค่ะ เต็มก่อน จะได้ <laughs> ยกมือไหว้ยกมือไหว้
ครับช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยครับว่าเหตุเกิดเมื่อวันไหน
วันที่ 10ค่ะพี่ ประมาณ 6:12 นค่ะ
ครับแล้วรถคันที่เข้ามาก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นรถอะไร
เป็นรถกระบะมี แคปท้ายอะค่ะ
เป็นรถตู้เย็น
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
แล้วเขามากี่คน
มา2 คนค่ะมากับภรรยาเขาค่ะ
มาถึงแล้วเขาทำไง
มาถึงเขาก็ หนูก็สวัสดีค่ะลูกค้า เติมน้ำมันอะไรดีคะลูกค้า เขาก็บอกว่าเอา B7 ธรรมดาเนี่ยค่ะ B7 ธรรมดาเต็มถังเนี่ยค่ะ
ตัวไหน
หนูเอาหัวใจหัวนี้เลยเติมให้เขาค่ะ เต็มถัง
แล้ว เติมเสร็จแล้วยังไงต่อ
พอเติมใกล้ๆใกล้ๆประมาณ 2,000 พี่เขาเลยเปลี่ยนใจบอกเอาแค่ 2,000 พอน้องไม่ต้องเอาเต็มถังแล้ว
ตอนแรกเติมเต็ม
เขาบอกว่า 2,000 น่าจะพอ ถ้าเกิดว่าเต็มถังน่าจะ 2,000 นิดๆเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเอาแค่ 2,000 พอ คือเขาก็พูดแบบกิริยาเหมือนเขา ก็จะจ่ายอะแต่ไม่จ่ายอะ
แล้วทำไงเขาไม่ได้จ่ายทำไง
เขาบอกว่า หนูถามลูกค้านะคะลูกค้าสแกนจ่ายหรือว่าเงินสดคะลูกค้าเขาก็บอกว่าสแกนจ่ายพี่สแกนจ่ายนะหนูก็เลยเดินกลับไปเอาเครื่องสแกนมา พอมาหนูก็เดินไปตรงข้างๆคนขับนะคะเพราะว่าคนขับจะเป็นคนสแกน เขาบอกว่าให้เอาเป็น QR code ได้ไหมเขาจะส่งให้กับลูกพี่เขา ให้ลูกพี่เขาโอน คือการสแกนนะพี่ระยะเวลามันสั้น มันจะแป๊บเดียวหนูก็เลยบอกแนะนำลูกค้าบอกว่าลูกค้าโทรไปหาลูกพี่ก่อนก็ได้นะคะหัวหน้าก่อนแล้วก็ เขาพร้อมจะโอนตอนนั้นเมื่อไหร่ก็คือหนูจะ เอา
ใช่
ให้อะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาสแกน
แล้วเขาได้สแกนไหม
เขาก็ทำท่าแบบสแกนถ่ายรูปค่ะทำท่าถ่ายรูปตัว QR code ที่เครื่องนะคะเครื่องสแกนนะคะ ส่งให้กับใครก็ไม่รู้ส่งจริงไม่จริงหนูก็ไม่รู้นะคะแต่หนูยืนอยู่นั้นหนูเห็นเขาทำท่าถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปแล้วก็แกล้งโทรหาพี่โอนตังค์ให้หน่อยผมเติมน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไงต่อออกไปเลย
แล้วก็พอ หนูก็ยืนรอประมาณนั้นแล้วหนูก็เลยบอกเขาบอกว่าพี่เวลามันจะหมดแล้วนะ มันจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยสแกนใหม่แล้วกันเดี๋ยว QR code ส่งให้เขาใหม่อีกทีนึงประมาณ3 รอบพี่อยู่ตรงนั้นอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่าแถมน้ำไม่ใช่หรอ 2,000 อะให้น้ำพี่ไม่ใช่หรอ ก็
น้ำ
พี่ยังไม่หยิบค่ะหนูก็บอกว่าพี่เดี๋ยวสแกนก่อน สแกนเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้อะไรเงี้ยหนูก็บอกเขาเนี่ยเพราะหนูก็รู้สึกว่าแปลกๆแล้ว คือพยายามให้หนูใช่ค่ะ
ตอนแรกเราก็ตกใจ
แล้วเมียเขาก็แบบ นั่งแบบ ไม่พยายามหลบๆเมียนะคะภรรยาเขา
นั่งเงียบไม่พูดไม่มองหน้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ออกมาตอนไหน
กระจกฝั่งเขาไม่เปิด
แล้วก็ออกมาตอนไหน
ก็คือพอ ช่วงจังหวะที่มีลูกค้าคันอื่นเข้ามานะคะหนูก็แงะไปมองหนูก็มองรถนะคะ เขาก็ขี่ไปเลยกระชากไปเลย เครื่องสแกนหนูยังอยู่อย่างเงี้ยอยู่พี่อ่ะ ก็ไปเลยออกไปเลยค่ะกระชากไปอย่างแรงเหมือนทางนู้นนะ
แล้วลักษณะรถเขาเนี่ยมันเป็นรถอะไรเป็นยังไงเขามีการปิด
เหมือน
ทะเบียน
ปิดค่ะทะเบียนรถไม่มีทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ชื่อบริษัทอะไรคือเขาปิดหมดเลยค่ะเป็นเหมือนเอาเทปสีแดงๆปิดอะค่ะ
แล้วเราตอนแรกเราเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะไม่ทันได้สังเกตอะค่ะ
แล้วที่ปั๊มเนี้ยเหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อย
บ่อยค่ะครั้งก่อนก็มอไซค์บางทีก็แก๊ส บ่อยมาก บ่อยค่ะ
แล้วทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการ บ่อยไหม
มาค่ะมาตรวจค่ะ
ตรวจบ่อยแต่ก็ยังก่อเหตุ
ค่ะ ค่ะ
กลางคืน
เพราะว่าที่ตรงนี้มันเปี่ยวอ่ะพี่ กลางคืนก็ค่อนข้างที่จะเปี่ยวนิดนึง
แล้วกลางคืนเนี่ย ยังมีสายตรวจกลางคืน
นี่ค่ะ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยได้เข้าไปแจ้งความแล้วทางเจ้าที่ตำรวจว่า
เขาก็บอกว่าค่อนข้างที่จะตามยากนิดนึงเพราะว่าทะเบียนรถไม่มี ถ้ามีทะเบียนรถคือมันจะง่ายมากๆเลย แล้วพี่เขาก็เก่งเขาก็คือเขาบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวพี่ไล่ดูกล้องเอาว่า ถ้าเป็นรถบริษัทจริงๆเขาต้องวิ่งเส้นเนี้ยคือเขาต้องวิ่งอีกเขาต้องมาอีกแล้วเขาก็ถามว่าเคยเห็นไหม อ๋อหนูไม่เคยเห็น
สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากถึงผู้ที่เข้ามาก่อเหตุ
พี่ สงสารเด็กปั๊มเหอะพี่เงินไม่ได้เยอะอ่ะพี่ สงสาร นี่คือเจ้าของปั๊มเขาก็ ดีมากเลยนะคะเขาไม่ได้หักเด็กหรือว่าอะไร ก็คือแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแต่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงมัน คือเขาน่าจะเคยทำแบบเนี้ยน่าจะเคยก่อเหตุแบบเนี้ยแต่ที่เราแจ้งความก็คือเหมือน เขาจะได้ไม่ไปทำอีก เดี๋ยวเนี่ยเขาต้องวิ่งเส้นเนี้ยอยู่แล้วพี่เส้นเนี้ยทางไปบางเลนนครปฐมเนี่ยพี่พวกรถบริษัทอะจะวิ่งเยอะ
รถ ตู้วิ่ง
รถ คือรถกระบะที่มันเป็นของบริษัทมันจะคล้ายๆกันหมดเลยพี่แต่ของเขาคือเขาไม่ติดป้ายทะเบียนให้สังเกตง่ายๆคือไม่ติดป้ายทะเบียนไม่ติด ปิดเทปไว้สีแดงบนหัว บริษัทอะค่ะบนหัวป้ายบริษัท
อยากให้ฝากถึงคนที่ทำปั๊มด้วยกันหน่อยว่าควรจะระวังยังไงดี ให้สังเกต
คือ ให้เด็กปั๊มอะค่ะพยายามสังเกตนะคะลูกค้าถ้าไม่ติดป้ายทะเบียนแนะนำว่าส่วนมากก็คือนั่นแหละค่ะ ตั้งใจมาแบบว่านี่เลย
เพราะเรามองดูแล้วว่าเจ้านี้นี่คือตั้งใจ
ใช่ค่ะ
น่าจะหลายครั้งแล้ว
คือหนูว่าเขาน่าจะสังเกตแหละเพราะเหมือนเขาแบบขี่คือเนี่ยตรงเนี้ยพี่มันทำทางนะแล้วเขาตั้งกลวยกั้นไว้อยู่ ถ้ารถอ่ะก็คือต้องเป็นรถที่แบบว่า เข้ามาน่ะคือตั้งใจรู้จักปั๊มคือมาลูกค้าประจำอะไรประมาณเนี้ยพี่
ที่มาเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ ตั้งแต่เปิดครับ
ครับ
เพิ่งเปิดมายังไม่ถึงปีเนาะปีครึ่งใช่ไหมครับ
แล้วพี่รู้สึกสะดวกสบายไหมพี่
สะดวกสบายดีครับ ใกล้บ้านครับ บ้านอยู่ในซอย
และแถวเนี้ยเท่าที่พี่เห็นเนี่ยเปลี่ยวไหมครับ
เปลี่ยวไหมเหรอเปลี่ยว ตอนนี้เปลี่ยว ตอนนี้เปลี่ยว
คือตอนนี้ทางปั๊มเนี่ยเกิดมีการเติมน้ำมันแล้ว ขับหนีเนี่ยความรู้สึก เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ แย่ดิเด็กแน่นอนคือน้องๆที่เป็นพนักงานน่ะเดือดร้อนแน่นอน เพราะว่าเคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อนเดือดร้อนก็หารกัน ครับ
ไม่ดีเลยแม่
อ่าใช่ครับ
พี่อยากฝากเตือนคนที่ทำอย่างนี้นะครับ
เอออย่าทำเลย ไอไอหัวนึกถึงหัวอกของพนักงานน้องๆเขาอะเขาจะต้องไปหารกันค่าแรงหายหมดเลย ครับ